สวัสดีครับดีครับเราก็พยายามไม่ไม่ถ่ายแล้วมากมายนะครับนี่ครับเราถ่ายไว้เป็นหลักฐานครับเราถ่ายไว้เป็นหลักฐานครับตอนนี้เราก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะถ้าพม่าทำอะไรยังไงเพราะถ้าเราไม่ถ่ายเลยมันก็ไม่รู้อะไรเลยนะถ่าย ใช่ใครไปใครมาเราต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานเนาะถ้าเราไม่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับเพราะว่าทนายอาจจะให้เราถ่ายไว้เป็นหลักฐานเนาะเพื่อเขาไปลุกล้ําทําอะไรขึ้นมานะครับก็จะไม่มีหลักฐานเลยครับนี่แหละครับเราต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับใช่เพราะเขาทำอะไรยังไงเนาะใช่ครับนี่ครับเราต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับใช่ถ้าเราไม่ถ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับไม่มีว่าเราไม่รู้เลยว่าเขามาทำไมใช่ใช่ใช่ครับ คุณมากดครับถ้ามันมาทาวิธีแจ้งตำรวจครับนั่นแหละครับเราถ่ายเพื่อให้ทนายดูครับถ้าเราไม่ถ่ายเลยมันจะไม่มีหลักฐานนะครับเราก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนนะครับก็อย่าว่าพึ่งว่ากันนะครับเพราะว่าเราต้องถ่ายเป็นหลักฐานใช่ใช่เป็นหัวเป็นตาหน่อนครับนี่ครับเดี๋ยวมอนุ่มอ่าครับลเมื่อเข้ามาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกมาแล้วอีกครับผมนี่ครับก็ดูครับ ว่าอะไรเรกิดขึ้นมาอีกแล้ววนไปวนมาเนี่ยนะครับอะไรกันนักหนาเน้อนิกกี้เองไปทำอะไรตรงั้นนิกกี้เไหกินมาเมือนคนที่ไม่ชอบกินปลมาเลยนิกกี้เองนี่อบนี่ครับจำไว้นะครับนะครับนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เราเรามองก็อย่ามามองหน้าเต็มๆนะเร,เรามองแบบ,แบ,บเฉียดเฉียดเพราะว่าให้เป็นหลักฐานนะเพราะว่าตอนนี้สายตาหมอหนุ่มเบอร์แล้วมอยิงมอยิงเบอร์นะมองมองเห็นแต่ปู่บริจิตนานคารานะครับอางรเดกจำเรื่องมาทําเพื่ออะไรครับผมก็ไม่รู้มาทําเพื่ออะไรครับหมอหนุ่มอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะขออภัยด้วยครับแต่หมอหนุ่มจะพยายามเก็บภาพให้ ให้ทุกทนายดูนะครับว่าเขามาทําอะไรที่นี่เก็บคอนเทนต์หลายอย่างนะครับเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาทําอะไรขึ้นมานั่นแหละครับมันจะเก็บเป็นหลักฐานได้นะครับเอาทุกอย่างที่นี่ครับเออเข้ามาทาอะไรใช่ครับเราต้องดูนะเขาทาอะไรนะครับฉายแบบเห็นๆชัดๆเลยครับว่ามาทําอะไรนัดตรงนี้นะครับนี่ครับ เราจะจับภาพทุกฝีก้าวครับจับภาพทุ๊บฝีก้าวนะครับใช่ครับหเามใช่ครับอันนี้ก็มีอมรินทีวีก็มานะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะเราก็จะฉายให้ดูนะครับนี่ครับออกมาอมรินทีวีนี่ครับนี่ครับ น้องอะไรนาะน้องอะไรมาครับมันมาหมดมาหมดทุกอย่างครับนี่เราก็ให้ดูยๆครับว่าถ่ายเป็นหลักฐานนะครับนี่ครับเอาแบบดูหน้ากันชัดชัดๆเลยมั้เนี่ยชัดๆัดเลยครับว่ามาทำจังไดกันครับเนี่ยมาทำดังใจทําอะไรกันนะครับกล้องหมอหนุ่มวันนี้ชัดเลยครับชัดแจ๋วเลยครับมันชัดเพราะว่าให้มีหลักฐานใช่ไหมครับไม่รู้ทาไมมันชัดขนาดนี้เพราะว่ามันจะเป็นการจับผิด ใครหลายๆคนคิวแสงหน้าดามากค่ะอ,อะไรก็ยนะังครับคุณจิราพรนะครับคนจากบางกอกมาระวังโควิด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 นะครับสวัสดีครับเพิ่งจะไปกักตัววุณศิลาคุณชิศิรชานะครับหน้าอายจังครับผมพวงหน้ายองไงพวงนั้นมามบากระกตัว <laughs> มาประกาศตัวหน้าอายนะคุณนิสาน,นะครับ มาโฆษณาพ่อปู่ดังอีกแล้วครับใช่มาต้องกักตัวหน่อยเนาะไม่กักตัวได้ๆนะครับเนี่ยครับอยากักทรมเนาะก่อนสิบสี่วันใช่ไม่กักตรงกักตัวกันเลยเนาะนี่ยครับไม่กักตัวเลยใช่ขอบคุณนะครับมันบ้าไปแล้วครับคุณสุพลก็บ้าไปแล้วบุญสุบุญสุพลบอกบ้าไปแล้วครับนะครับโอ้ คุณต่อคุณรรนัทกระมนนะครับผมมหาชัยคิดถึงลุงครับเพผมถึงไทเกอร์นะครับทําไมไม่เรียกผู้ใหญ่บ้านมาครับผู้ใหญ่บ้านก็ไม่อยากเจอหน้าครับเพราะว่ามองเมื่อไหร่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโอ้ยตาเบอร์เห็นแล้วจะเป็นลมนะครับเนี่ยผู้ใหญ่บ้านบอกมองหน้าจะเป็นลมไม่อยาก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 ,ยากพูดด้วยไม่อยากเยหนาหมอนุก็กลัวกันจะเดินเข้ามาทักทายนะมอน,นุว่าจะวิ่งเข้าไปครับจะวิ่งไปยางเลยนะวิ่งไปยางเลยครับไม่อยากเจอหน้าเจอตาไม่อยากพูดคุยเลยครับ มันมาเด็กก็จะเป็นประเด็นกันอี่างนี้ครับถ้ามาเราวิ่งหนีนะเราวิ่งหนีเราวิ่งหนีเราจะวิ่งเข้าป่ายางถ้าเดินมาเราวิ่งเข้าป่ายางเตรียมตัวนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัววิ่งเข้าป่ายางกัโควิดกวิโควิดดนี่ยน่ดูไกลๆกับีใรไกลนี่ครับเห็นไเบียไกลไหมดูว่าแค่แค่เห็นเงาก็รู้ว่าใครเนะเห็นเงาแค่เห็นเงาก็รู้ว่าใครลครับ นี่ครับใครเนาะใครเนาะเอ้ยเงาก็รู้ว่าใครนะครับโถไปใกล้ๆนะครับโถไปใกล้เลยครับได้ได้เห็นกันชัดๆนะอ้าวหัวเลาะหัวเลาะจนแบบประสาทเสียเลยหัวหัวเลาะประสาทเสียเลยครับนี่ครับต้องตัววิ่งตัวตัววิ่งเดี๋ยวมอนุ่มเอาหน้ากากปิดหน้าปิดตาเลยครับ มาแล้วหนุ่มวิ่งเลยนะครับเขามาจากกรุงเทพครับครับตอนนี้หมอหนุ่มอ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันเลยครับเพราะว่าหมอหนุ่มเตรียมตัวอากาศปิดหน้าเพื่อไม่เห็นหน้าเห็นตาครับเพื่อวิ่งมาว่ายวิ่งไปดันได้ครับนี่ครับอ่าครับแล้วครับแล้วครับเราหนีหนี้เลยนะคะหมอหนุ่มถ้าข้ามมาถนนฝั่งนี้หมอหนุ่มรีบวิ่งเลยนะวิ่งแน่นอนครับวิ่งแน่นอนครับป่ายางเลยนะเราครับ ละมาแก,แก่งๆนั่งสมาธินะโมตธาปุตต,ตะวะ,ะ,ะ,ะคุต <c oughs> ตะวัตพุทธะนโมนโมพุทธญาครับญาครับญาภาพโอ้เธอเดินไปเดินมาเวียนหัวเนาะ,ะปู่ไปที่คงเวียนหัวแล้วป่านนี้ไม่อยา,ากจะาศประชิดเนะะาะการประชีเธอเวียนหัวเวียนหัวฮ่าฮ่า่มอนุม,มอหนุ่มเวียนหัวแล้วครับหมอหนุ่มวัมนนี้ต้องกินยาหนักๆเลยครับว่าจะกินยา ไม่กี่เม็ดวันนี้ต้องกินยาหลายๆเ<อ>ม็ดเลยครับเพราะว่าปวดหัวตาพา<ม><ม>กินเม็ดเดียวอย,ยู่แสครับวันนี้สงส่ข้าวเป็นหลูบวันนี้ตาผมต้องกินยากินยาเยอะเลยครับโอ้รับไม่ได้วันนี้คืนใส่อาเจียนทั้งหมดเลยครับตากินข้าวไม่ลงแล้ววันนี้เมื่อกี้เตรียมอาหารเยอะแยะเลยครับวันนี้หมอนหนุ่มไม่ไหวจริงครับไม่ไหวครับข้าวปลาตั้งโต๊ะไม่กินแล้วครับอ๋อมันเอียนมันมันยังไงเนาะครับแต่เข้าฟังหมอหนุ่มก็คงแบบแหม อย่าฟังกับข้าวทิ้งให้หมดเลยนี่นะครับไอ้เนาะไอ้นาะไอ้นาะอ้ยาอ้ยะไอ้ยะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยบายบายผมไม่เห็นแลนะโอ้เดี๋ยวกล้องหมอนุ่มแตกนาะเดี๋ยวกล้องหมอนุ่มแตกก็ไม่เนาะเออเดี๋ยวกล้องหมอนุ่มแตกเป็นจังไดเนาะกล้องจะแตกกล้องจะแตกไปเดี๋ยวก็มาใหม่วดมาขอตัวยืนเปิดวนวน จะอ้วกจะอ้วกไปแล้วครับมาดูแสงดูแสงครับนี่ครับดูแสงแสงนี่ก็หมดแล้วนะนี่รถอะไรฮะรถอะไรมาเนอะโอ้โหแต่ละคนนะครับหมอหนุ่มก็กินข้าวไม่ค่อยได้ได้นะครับนอนหมดแล้วนะครับครับผมยิ้หยิ้บแสงครับครับผมครับไปแล้วครับอามริล่นทีวีเป็นเล่นก็เป็นเล่นครับนะคุ่มกระหนกนะครับไปไงครับว่าไงครับไปแแลล้้ววกันไปกันแล้วครับนนี่ะครับไปกันยืนเดิมง่ายๆนะครับ ขนาดนี้เลยครับแหมเดี๋ยวก็มากันอย่างครับแวะเวียนไปมายังกับพาเลกกันเลยนะครับที่นี่มันเหมือนเป็นดรงดาราพามากันครับผมเขาห้ามมาหรอครับไม่เขาห้ามมาเลยอ๋อก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่เห็นที่พูดเหมือนเหมือนเขาห้ามมาเลยที่เนี่ย๋อไม่ได้ห้ามครับเพราะว่าวันนี้ก็มีทุกคนจะมาคู่ปรับกับหมอหนุ่มครับผมมาว่าทั่วโลกว่าจะเป็นรู้สึกว่าเดวิดจะมาหาหมอหนุ่มด้วยเนาะ ดวิีบอกว่าไม่ได้ห้ามครับไม่ได้ห้ามมาเลยกับหมาหมอหนุ่มเลยครับครับวันนี้ครับก็เดี๋ยวต่างประเทศดาราดังจะมาหาหมอหนุ่มเขาบอกห้ามมาห้ามมาเลยครับมาเลยครับมาเลยผมไม่ห้ามเลยอ่ามาได้เป็นไรครับทุกคนปฏิญาณตัวคนนะมาได้ตัวครับวันนี้วันนี้หมอหนุ่มก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับจากโทรโลหรดาราดังๆนะครับแต่จะมาก็ ต,ต่อกากกอดกันนั่งมั่งนะครับผมไม่ได้วามาแล้วมาเ่เงินครับผมยินดีทุกท่านนะครับแต่ลด,ดังทุกที่นะครับหมอหนุ่มกระโดนใส่ไฟนะครับเขาห้ามมาเขาห้ามมาท,ทีแรกพูดเดียวหมอหนุ่มหมอหนุ่มปากช่องนียไปมาอ้าก็ขับกัดหมอหนุ่มเลยห้าม <g ument> มาเขาห้ามมาทีเดียห้ามพอดีครับหมอหนุ่มโดนกัดเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ครับกัดถดใหญ่นะผมก็ไม่รู้เขาเป็นใครเมื่อกี้นะก็บอกว่าฝากช่องเลยครับ พอหมบอกว่าามาทำไมดาราโดนกระตังไปมาใครได้ยินไหมเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมครับได้ยินได้ยินก็บอกห้ามมาห้ามมาผมจะไม่รู้ครับก็ผมไม่ได้ห่านคุณคุณเออเองเนอะดาราชื่ออะไรผมไม่รู้นะครับผมห้มาหรอห้ามมาหเล่นกัดหมอนหนุ่มแล้วครับวันนี้ครับโอ้หมอนหนุ่มโดนแล้วครับหมอหนุ่มแล้วช่องอะไรก็เมื่อกี้ครับน่าจะเห็นอยู่เนาะใช่มใครก็ไม่รู้เนาะไปแล้ว ถ้าใครรู้จักเบาะมอหนุ่มเลยนะแม่แมเมื่อกี้อ๋ออะไรนะครับลูกน้องไอ้หมาผีแต่ตัดตัวมากนะคะสี่วันด้วยนะคะตัดตัวให้เราด้วยนะคะเพราะว่ามาจากกรุงเทพเนาะมาจากกรุงเทพิดตัดตัวให้เราด้วยบอกว่าลูกน้องไอ้หมอผีอายยาหมอหนุ่มโดนแล้ววันนี้หมอหนุ่มโดนคุณใสแน่ๆเลยเอาเอาหนังควายใส่เข้าท้องหมอหนุ่มแน่ๆตายแน่ๆวันนี้ เป็นนางควายชีคระยายตายแล้ววันนี้ครับหมอหนุ่มโดนแน่เลยครับเมื่อกี้หันมาฟับหมอนตกใจนะใช่โอ้ครับครับหมอหนุ่มตกใจนะว่าเมื่อกี้หันมาฟับเลยไอ้แรกก็ฝากช่องดีนะฝาดช่องไปพูดมาบอกว่าเขาห้ามเขาห้ามใครจะห้ามคุณนะครับไอ้นี่ผมพูดดีไม่เอาตัวเขาใหญ่กว่าตัวใหญ่คิดว่าหันมาโดนโดนทุ่มแน่ๆ่เลยครับใช่ใช่หมอหนุ่มหมอหนุ่มกลัวอะไรครับคุณ คุณเชอรี่ครับกลัวมากมากครับหมอหนุ่มเอาน้ําไปล้างหน่อยครับโอ้เขามาหน้ารามหมอหนุ่มคิดว่าเมื่อกี้จะโดนแล้วนะไปมาโอ้โหโตัวใหญ่มากเลยเดือด้าเยือเนี่ยโอ้โหถ้ากับสองเท่าหมอหนุ่มเลยน,นะแค่เดินชนหมอหนุ่มก็กลิ้งแล้วนะคนคาสวัสดีครับเป็นลูกน้องไอ้หมอผีเหรอคนอ๋อ <ณ S 2> ไม่รู้เนาะ<า>หมอหนุ่มเนาะเดินมาฝากช่องเนาะฝากช่องเสร็จไปมากัดหมอหนุ่มเลย ติจยาด้วยนะตอกใจเลยเมื่อกี้นะแม่โจบอกตอกใจแล้วแม่โจอยู่ใกล้ๆซะด้วยดิครับตกใจติดยเกือบไไดด้ปฉียาแล้วนะนี่ด้วยติดยาแล้วนี่โะนี่ด้ว่ตาตาอยู่ด้านหลังตายังกลัวเลยนะตาอยู่ด้านหลังนี่ครับผมอยู่ด้านหลังตรงนเนี่ยตาตาบอกโอ้โหหาตรงไหนตาตาบอกโอ้เป็นเจ้ากตัดนี่แรกฝากช่องอยู่ดีลูกน้องบอกเพียวว่าเขาห้ามมาแล้วเขาห้ามมาแล้วยาเอางั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาอยู่ดูจะเอาอะไรมาอีกครับคุณนกครับสวัสดีครับคุณสวัสดีครับก็ปากไม่ดีคุณสมุดกายปากไม่ดีเลยได้ครับตั้งายนะครับหมอหนุ่มไม่ได้ว่าใครก็ปากไม่ดีใครปากไม่ดีเนาะหมอหนุ่มหรือใครเขาคุญเจอได้ีครับโอ้ตายตายแล้วหมอหนุ่มวะจะโดนอะไรอีกวันนี้ฮะแล้าไม่ได้ออาชื่อไม่เป็นไรครับนี่แหละครับคุณสาวสาวไทยครับไม่ได้ออชื่อครับแม่ครับผม พวกนี้ตำรวจยังกลัวมันเลยครับก็คุณพี่พี่พี่ลานั่นนะครับัอดีครับคุณงมนะครับเพราะความไหนมินเม่ก้อยอื่นไหมครับนะครับหมอหนุ่มก็จะจะค่อยๆพูดแบบว่าแบบสุภาพนะครับเมื่อกี้นะครับโอ้โหใครได้เมื่อกี้ใครได้ยินไหมครับใครได้ยินนะฮะโทรศัพท์หมอหนุ่มเพิ่งเพิ่งเอามาใหม่ก็เลยไม่ค่อยชินนะแต่ว่าวันนี้เอามาเป็นครั้งแรกครับโทรศัพท์ครับมันก็เลยมีช็อตเด็ดนะ เราใส่โทรศัพท์นี้เฮงเลยครับโดนด่าเป็นครั้งแรกเลยโทรศตัวตับอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะผมใช้โทรศัพท์เรสมี่โน้ตสิบโปรเนี่ยครับโัรศั์เครื่องนี้ใช้เลสมี่โน้ตสิบโปรนะครับเนี่ยเครื่องดีกําลังนี่เพิ่งไปใช้เป็นครั้งแรกนะเครื่องเนี้ยผมก็โดนเลยครับลบเลยครับลบเลยบเลยลบเลยไว้ใจไม่ได้นะมอนุ่มไว้ใจไม่ได้ครับมอนุ่ครับผมคนระวังเข้ามาป่วนนะครับครับผมคุณบางออนนะครับใช่กลุ่มนี้ ที่บอกว่ากับปู่มหามณีครับคุณชุติกานะครับบอกปู่ปู่ปู่คู่กับปู่ครับผมคู่ปรับนะครับคุณศิริธรนะครับสุขภาพแล้วเหรอพูดกัดเขาตลอดคุณพัดกับมันมันมาแล้วครับอุนิกี้ไปอาบน้ําด้วยเปรตมันมานะครับคุณชาญนิตานะครับมันแกล้งมาเยืนฟังว่าใครจะว่าอะไรพวกมันถ้ารับตัดสินถ้ายันิีโฟวิดบอกก็จะไม่ห้ามนะหอาบนะตั้งงง โอ้ยหมอหนุ่มก็โด,โดนโดนชดเด่นเลย,ยตาเนาะเออไม่รู้ว่าเอาแล้วโดนแน่เลยหมอหนุ่มครับครับวันนี้นะครับอ่าดูนังน,น้ครับเผื่อมาอีกครับอ่านี่ครับเราก็ดูสายกันตรงนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นนายเมื่อกี้ก็เห็นกันเต็มเมนะครับว่าอะไรที่เกิดขึ้นตรงนั้นตรงนั้นนะครับอ่า